ฮะ
หมู่ตำรวจหรือหมู่
เอ่อหมู่
ลำน้ำชี
เมียเพิ่นเป็นหมู่กับพรรัตน์
อ
กับแม่พรละ
ืม อืม หมู่เมืองพล
เอ่อ บ้านเพิ่นอยู่ไสบุ อยู่
หมายถึงว่าพ่อสิเลี้ยงรุ่นนี่เมืองพล
สีชมพู อืม
ตรงนี้สิเอาออกบ่นี่ ให้เอาออกอยู่บ่
ฮะ
นะครับ โอ้โห งานเลี้ยงรุ่นเป็นเหตุสังเกตได้ ตั้งแต่ อยู่มาก็ ไม่เคยสะอาด
หือ
<laughs>
เนี่ย
ใส่สิกางโต๊ะหม้องใดนี่ หม้องนี้บ่โอ
เอออันหนึ่ง
้
สามสี่
อ่าทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ มีบอลคู่ชิงวันไหนเดี๋ยวเราจะทำการ <laughs> เปิดโต๊ะเปิดโต๊ะ เก้าอี้ละสองบาท
เราเป็นคนเดินเปิดเลย
เออคนเดินเปิดเลยบ่เปิดหัวเลยบ่เออ
อืม
เออ เปิดเลยแม่นบ่ <laughs> เออมาเบิ่งบอลบ่ ตายแล้วโอ้โหครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ อืม เฮ็ดไปกันไปเลยๆนะครับ พากันเฮ็ดไปเลยๆ อืม โอ้ เงินบ่ได้เสียนำหาว่าซั่น คือเพีย นะฮะอืม นี่ที่ตั้งจอโปรเจคเตอร์ จอโปรเจคเตอร์นี้ตั้งแต่ปีใดนี่ อย่าไปท้วงปีเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุ ครับเครื่องเสียงครับ เขาก็พยายามจะทำให้มันสะอาดนะครับ เขานั้น เขาพยายามจะทำให้สะอาดแล้วนะคะ ทุกคนโปรดเห็นใจ ผู้ชายหนึ่งคนที่สั่งของมีพัสดุส่งมาถึงบ้าน วันละประมาณสามกล่อง
รักษาพื้นแผ่น
เขาพยายามจะทำให้มันสะอาดอยู่นะครับ
ธรณีเป็นเขา
เขาพยายามอยู่
อยู่ใน
หือ
น้ำและฝั่ง
<laughs> เขาพยายามที่จะทำให้ห้องสะอาดอยู่นะครับ
ขออัญเชิญ
แต่พอเขาเห็นแนวใหม่เขาก็จะเฮ็ดแนวใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เอาตอนแรกคือจั่งติดฝ้าแบบห้อยหัวแล้ว คือจั่งเห็นห้อยหัวแหละ
สายไปมันบัง
โปรเจคเตอร์น่ะ โอ้มันบังไรใช่ค่าทางลิ้นบ่
ใช่ค่า
อืม ตอนนี้เขากำลังเตรียมงาน เอ่อ เตรียม <laughs> เตรียมงานสู่ขวัญนะครับ โอ้ นะครับ อือหือ ดูโฟร์แมน โฟร์แมนของจริงจริงจังมาก อันนี้บันได ดี ไอ วาย นะครับ คุณวัฒนาเขา เขาขึ้นบันไดที่มีอายุการใช้งานประมาณสิบกว่าปี บันไดเล็กพลาสติกแตกนะครับ เขาก็เลยเอาอันนี้มาทำใหม่นะครับ จะแข็งแรงมาแข็งแรง เดืองดับเดืองดับอยู่ปะจ๊ะ เออ ได้อยู่ได้อยู่ อ่า อันนี้ลูกเขยเขานะครับกับ อ่า ลูกสาวกกเขานะครับ อืม
อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ
นังเตต้อง อ่าสิทินัมปิตังทุตังปิทังขังตาโตสังตนังเตนิมิสังดังบานิพานัง
ทุติยัมปิตาติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะ นิพพานังสร
ทัตถิมิขัง
ณังคัจฉาม
โอ้โหนี่รูปเราเองนะครับ
ิ
โอ้โห
นะโม
นี่นี่นี่เรา อันนี้พี่ฟิล์มอันนี้พี่ฟ้านี่
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โอ้โห โอ้ย อิหยังกันหน่อย เอ้ย อิหยังกว่านี้อึจ้ะอึ
สัมพุทธัสสะนะ
อึอ้อสักแตก โอ้ย ตีเป็นราคาบ่ เออ อยากตีเป็นราคาได้เนาะ อิหยังก่อนนี่ อิหยังบุนี่ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับทุกคน นี่ <laughs> อ่า ตอนนี้เขากำลังเริ่มถ่ายรูปเก็บงานแล้วครับ <laughs> อ่า
เอ่อ
อิหยัง
หญ้า
จะสิเดินไปพุ่นบ่
มื้ออื่นก็ ขึ้นเพียบ
สั่งแล้วติ
หือ
สิไปซื้อบ่
สั่งมาแล้ว มาแล้ว
จักบาท
สามร้อยกว่าบาท
มันก็สิได้หลายแท้
ต่อเดือน
<laughs> จักเดือน
หาบ่แม่นไหม
สิบ
อ่า
Shopee บ่
ห้าเดือน
ยังไปหาติดเงิน Shopee Shopper แล้ว
ห้าห้าเดือน
โอ้ย
หกพัน
ห้าเดือนหกพัน โอ้ย เดี๋ยว สิบสองบ่แม่นบ่ สิบสองเดือนบ่แม่นบ่
ฮะ หก ห้าเดือน หกพันหารหกพันหกหารห้าดู
สิบสอง
เออพันสองต่อเดือน
อุ้ย
อุ้ยหยัง
หาเป็นหนี้ใน Shopee อีกเนี่ยอันนี้
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> เป็นหนี้เนาะ
ล่าสุด บ่ได้ยังไว้แต่ออมทรัพย์ <laughs> เป็นหนี้ฮอดใน Shopee Shopee บ่
เออ
โอ้ย เอาเอา <laughs> เศร้าเด้อเศร้าเด้อ